ขอเวลา5 ชั่วโมงค่ะรับรางวัล
โอ้โห
กูก็ไม่ค่อยจะดีมาเย็นมาดิไปนอนนวดจะแย่เลยกู
ขอบคุณคุณน้านะคะ
ไปนอนนวดที่ไหนอะ
เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย
ขอบคุณแม่นะคะขอบคุณคุณน้านะคะ
เขามีร้านนวด
เหรอ ปกติต้องโทรเรียกผู้ชายมานวดนะมึงอะ
ในวัดมึงนวดได้ไง มึงก็พูดไปทั่ว หมอเขาก็นวดดี นวด
สวัสดี
ใน3 นาทีกูเยี่ยวพุ่งเลย ดังเส้น
เส้นอะไรอะ
ขอบคุณคุณน้าน้อง
เส้นเตาแหลมึงนี่
ขอบคุณพี่น้อง
โอ้มาขนาดเนี่ย
วันที่ 14 พบกันที่วัดท่าเจดีย์ครับสองพี่น้องสุพรรณบุรีครับ
วัดอะไรนะ
ขอบคุณครอบครัว
ฉัน
วัดท่าเจดีย์
เองนะคะ
พยายามฟังแกจริงเลยเนี่ยฉันไปไม่ถูกสักทีฟังแก
ว่าแต่โสอีกแล้ว
<laughs>
อย่าว่าลุงโสสิ นี่
อะไร
ขอคุยกับเจ้าพี่ก่อนได้ไหม
เอาที่คุยที่ใครจะว่าอะไรล่ะ
อย่ามาเป็นโกขอคอสิ
เดี๋ยวนั่งดูงาน
ไปไหนมากันคะ
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเล่า หากเธอหัวใจยังว่างจะคอยขัดถู ห้องใจไม่ให้ดำด่างหนักเบาฉันเอาทุกอย่าง แล้วแต่เธอสั่งมา
เป็นนางเอกในหัวใจเธอ เชื่อไหมเรา กี่ปีไม่มีหนี หน้า ถ้าหากสมหวัง และรวมเดินทางดังว่า จะรักและเฝ้าบูชา ขอเพียงมาอยู่คู่ กับฉัน
หากแม้นสมหวัง เหมือนดังใจ คิดตราบชั่วชีวิต ไม่มีแปรผัน มอบใจ มั่นคง ซื่อตรงต่อกัน
รักวันตามวันเท่านั้น เป็นพอ
ขอเป็นผู้ให้รับใช้คนดี
จริงเหรอ
สร้างสรรค์ไมตรีกี่ปีมิมีลวงล้อ
ที่ขาดหายสองเราร่วมใจกันต่อ
คุณ ดอกรักจะบานชูช่อ วันและคืนสดชื่นสุขสม
หวานเลยนะเพคะ
ไม่หวานเท่าหน้าของนันทวันหรอกนะ
ปากหวานอีกแล้ว
อายของฉันบ้างสิเพคะ
อายทำไมมึงก็ผู้ชายเหมือนกูเนี่ยแหละ
จะมาก็จะเอาทหารติดมาสักคนนึงก็เผื่อไม่มีอะ ใจแคบจังเลย
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
อ้าว
ได้ไหมเล่า หากเธอหัวใจยังว่า ง
จริงพี่
จะคอยขัดดู
ขอบคุณ
ห้องใจไม่ให้ดำด่าง หนักเบา ฉันเอาทุกอย่าง แล้วถ้าเธอสั่งมา
ถ้าเป็นนางเอกในหัวใจเธอเชื่อไหมเล่า กี่ปีไม่มีหนี หน้า ถ้าหากสมหวัง ได้รวมเดินทางจำว่า จะรักและเฝ้าบูชา ขอเพียงมาอยู่คู่ กับฉัน
หากแม้นสมหวัง
ระแวงไปหมด
เหมือนดังใจคิดตราบชั่วชีวิตไม่มีแปรผัน
จริงหรือเปล่า
มอบใจ มันคง
โอ้
ซื่อตรงต่อกันนะ
รัก
อ้าว
ตะวันเท่านั้นจะพอจะพากันเพี้ยนมาเลย
ขอเป็นผู้ให้รับใช้คนดี
จริงนะ
สร้างสรรค์ไมตรีกี่ปีไม่มีลวงล้อ
สิ่งที่ขาดหายสองเรารวมใจกันต่อ
ดอกรักจะบานชูช่อ วันและคืนสดชื่นสุขสู้
โอ้
ขอเสียงเอ็นอาร์หน่อยเลย
พอ ไม่ต้องหอมแล้ว
แหม ทำหมดแล้ว คนจะแต่งพอดีทำหมด
อุ้ย มีแถมด้วย โอ้
เป็นไรเป็นไรไหมคะ
จะหนุนหมาที่ไหนมา
พระองค์ก็เดี๋ยวจะจับอยู่กระเจียว
จับกินน้ำกระเทียม
เดี๋ยวชวนไปกินน้ำกระเจี๊ยบนอกวัง
พูดจาน่าเกลียดอีกแล้ว
นี่อยู่ในแค่นี้เนี่ยเราก็มีความสุขกันดีอยู่แล้วแต่ต่อหน้าประชาชนทหารของข้าเนี่ยเล่นกันแบบนี้นะไม่ได้นะรู้ไหม
เพคะ เพคะรู้เพคะ
เอาละพระองค์